สวัสดีครับ สวัสดีครับ ส้มตำแซ่บๆเลยครับ แซ่บสุดในซอย ใครอยากตื่นช่วงบ่ายนี้เชิญได้เลยครับ
ฉันจ้ะฉันอยากกินส้มตำแซ่บๆรสจัดๆเลยอะค่ะ
นี่ แกเป็นใครเนี่ย สภาพเนื้อตัวสกปรกมอมแมมแบบนี้ยังจะมีหน้ามากินอาหารร้านฉันเหรอ นี่ไม่ใช่โรงทานนะ ไปขอของฟรีที่อื่นนู่นไป ไป
ฉันใส่ชุดแบบเนี้ยแต่งตัวแบบเนี้ยเข้าร้านคุณไม่ได้หรอคะ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ สภาพทุเรศทุเรศแบบเนี้ยไม่เข้าหรอก ลูกค้าคนอื่นเขาจะหนีหมด
ได้สิคะ ลูกค้าเชิญนั่งด้านในก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวฉันรับออเดอร์เองค่ะ มาค่ะ
นี่
โต๊ะยังว่างอยู่เลยนะคะ
โอ้ย
คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอาอาหารรสจัดๆเลยนะคะคอหมูย่างเกาเหลารวมมิตรทะเล แล้วก็แซลมอนยำรสจัดๆเลยนะแล้วก็เอาไก่ย่างหนึ่งตัวข้าวเหนียวเอามาจานเดียวพอจ้ะ
ได้เลยค่ะน้ำดื่มที่นี่บริการตัวเองนะคะงั้นเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่หนึ่งนะคะ
คุณน็อตเดี๋ยวคุณน็อตไม่ต้องมารับฉันแล้วนะตอนนี้ฉันอยู่ที่ร้านส้มตำสาขา2ฉันจะมาดูว่าพนักงานที่เนี่ยเขาต้อนรับลูกค้ากันยังไงแค่นี้ก่อนนะ โอเค
ได้ออเดอร์มาแล้วค่ะ
ไหน นี่แกเป็นบ้าเหรอฮะ แกคิดว่าอีป้านั้นมันจะมีปัญญาจ่ายเหรอ นี่แกโง่หรือไงทำงานมาตั้งนานอ่ะ ถ้ามันไม่มีปัญญาจ่ายแกรู้ใช่ไหมว่าเราสองคนต้องเป็นคนจ่ายให้คุณนายเขาเอง แกยอม ฉันไม่ยอมหรอกนะ เอาอาหารเหลือให้มันกินไป
แบบนั้นทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ
ทำไมมันจะทำไม่ได้ ฉันบอกคำไหนคำนั้น ไปได้แล้ว
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะร้านเรามีกฎอยู่นะคะคุณบิ๊กลูกค้าเข้ามาก็ต้องดูแลลูกค้าทุกท่านไม่ใช่หรือไงคะไม่อย่างนั้นเราอาจจะโดนไล่ออกก็ได้
แกอย่าวุ่นวายให้มันมาก เดี๋ยวฉันจัดการเรื่องนี้เอง ทำตามที่บอกด้วย ป้า ของเหลืออยู่แค่นี้
อาหารพวกนี้ฉันไม่ได้สั่งนะและเนี่ยมันก็เป็นของเหลือด้วยทำไมคุณไม่ทำตามออเดอร์ที่ฉันสั่งไป
พี่ถามหน่อย แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน บอกว่ามีแค่นี้ก็แค่นี้สิจะเอาอะไรนักหนา
คุณบิ๊กคะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ นี่ลูกค้าเรานะคะเราก็ต้องให้เกียรติเขาสิ
อย่าคิดที่จะเถียงฉัน คำไหนคำนั้นเข้าใจไหม
คุณเป็นผู้จัดการก็เหมือนพนักงานเสิร์ฟคนหนึ่ง
นี่อีป้านี่ โถ่ย
ลูกค้าคะ ต้องขอโทษแทนผู้จัดการร้านด้วยนะคะเดี๋ยวฉันเอาไปเก็บให้ค่ะ แต่ว่าลูกค้าสั่งอาหารมาเยอะมากเลยนะคะฉันเห็นว่าลูกค้ามาคนเดียว ลูกค้าจะทานหมดใช่ไหมคะ
เธอกลัวฉันไม่มีเงินจ่ายเหรอ ถ้าฉันกินไม่หมดอ่ะฉันก็ห่อกลับบ้านได้นะ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะลูกค้า ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้คิดแบบนั้นงั้นเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมอาหารตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวฉันเอาไปเก็บให้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ฉันจัดการเองค่ะถ้าป้าเขากินไม่หมดค่าอาหารเดี๋ยวฉันจ่ายให้
มีอะไรกินบ้างจ๊ะ
สวัสดีครับ ไม้เดี๋ยวไม้รับลูกค้าโต๊ะนี้ก่อนนะ
ได้ค่ะลูกค้าคะเชิญโต๊ะนั้นเลยนะคะไปค่ะ นั่งก่อนได้เลยนะคะ
ป้า ที่ป้าสั่งมันหมดแล้วนะอยากกินก็ไปหาที่อื่น เข้าใจไหมเนี่ย
คุณบิ๊กคะ ของร้านเราเนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะยังไม่มีอะไรหมดสักอย่างเลยทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ
ถ้าฉันบอกว่าหมดก็คือหมดสิอย่ามาเถียงอย่าเก่งให้มันมากนะ
ถ้าพวกคุณบริการลูกค้ากันแบบเนี้ยฉันไม่นั่งกินดีกว่าฉันไปละ
ลูกค้าคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ร้านเราทำตัวเสียมารยาทแบบนี้ เพื่อเป็นการขอโทษ ถึงแม้ว่าเงินนี้มันจะไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่า ถือซะว่าลูกค้ารับไว้แทนคำขอโทษของพวกเรานะคะ แล้วก็เอาไว้ซื้ออาหารกินก็ได้ค่ะ
ขอบใจมากนะแม่หนูบุญคุณครั้งเนี้ยฉันจะไม่ลืมเลยและเดี๋ยวฉันจะกลับมาตอบแทนนะ
ค่ะ
ฉันจะรอวันที่แกกลับมาแล้วกัน สกปรก บ้าเลย
ขอโทษด้วยนะคะ
นี่ไมค์ แกอยู่ตามได้แล้ว อ่ะนี่เงินเดือน รับไปสิ
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ นี่วันนี้ทำตัวดีๆนะคุณนายเขาจะมาตรวจสอบร้าน
ได้ค่ะ เออ ผู้จัดการคะ เงินเดือนฉัน7,000แต่ในนี้มีแค่6,000เองนะคะมันหายไป1,000นะคะ
โอ้ย แล้วใครบอกให้แกหน้าใหญ่ใจโตไปจ่ายค่าข้าวแทนอีป้านั่นล่ะ ก็หักออกไง จบจบ
แต่ว่าวันนั้นฉันก็จ่ายเงินสดไปแล้วนี่คะทำไมถึงมาหักเงินเดือนฉันอีกล่ะคะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะแกโดนหลอกแล้วแกไปเชื่อคนแบบอีป้านั้นได้ยังไงยังไงมันก็ไม่มีวันกลับมาหาแกหรอกไม้
ใครบอกว่าฉันไม่มา
โอ้โห นึกว่าใคร โอ้โห เงินที่ได้ไปนี่เขาไปซื้อชุดพวกนี้เหรอ
คุณคิดว่าฉันเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าเหรอคุณคิดได้ยังไง เธอขอบใจเธอมากนะที่เมื่อวันก่อนช่วยจ่ายเงินแทนฉันไปวันนี้ฉันจะเอาเงินมาคืนเธอพร้อมดอกเบี้ยเลยนะ และในฐานะที่คุณเป็นผู้จัดการคุณไม่มีสิทธิ์ใช้อำนาจมาหักเงินพนักงานแบบนี้
ก็ใช่สิ ผมเป็นผู้จัดการจะทำอะไรก็ได้ คุณเป็นป้าแก่ๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเชิญออกไปจากร้านผมดีกว่าไปอย่ามารบกวนการทำงานของผมอะ
วันนี้ฉันแต่งตัวมาซะสวยแบบเนี้ย ฉันสามารถเข้าร้านคุณได้หรือยัง
โอ้โห คุณน็อตครับสวัสดีครับ ไหนคุณน็อตบอกว่าคุณนายจะเข้ามาตรวจสอบร้านของเราไงครับผมยังไม่เห็นคุณนายมาเลยนี่ก็โอ้โหบ่ายสองแล้วด้วยอ่ะ
คุณนายครับ คุณนายมาไม่รอผมเลยนะครับ
เดี๋ยวนะครับคุณน็อต คุณกำลังจะบอกว่า ผู้หญิงคนนี้คือ คุณนายที่ เป็นเจ้าของร้านงั้นเหรอครับ
ใช่ครับ คุณนายก็คือเจ้าของร้านส้มตำสุดแซ่บสาขานี้ คนที่คุณเคยดูถูกว่าเป็นขอทานยังไงล่ะครับ
และในฐานะที่คุณเป็นผู้จัดการ คุณใช้อำนาจโดยไม่ชอบหักเงินพนักงานโดยที่ไม่มีเหตุผลฉันขอไล่คุณออกเดี๋ยวนี้
คุณนายครับคุณนายช่วยฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
จะให้ฉันฟังอะไรอีกเมื่อวันก่อนคุณทำอะไรกับฉันไว้คุณจำไม่ได้เลยหรือไง คุณน็อต เดี๋ยวคุณไล่ผู้จัดการคนนี้ออกและให้เขาเอาเงินมาคืนผู้หญิงคนนี้ด้วยที่เขาเอาไปทั้งหมด
ครับคุณนาย เชิญครับคุณบิ๊ก
คุณน็อตคุณนายเฮ้ยนี่ไม่ได้นะเฮ้ย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณนาย
เธอไม่ต้องกลัวอะไรนะแม่หนูเป็นคนมีจิตใจดีแล้วก็ให้เกียรติลูกค้า ต่อไปเนี้ยเธอมาเป็นผู้จัดการแทนผู้ชายคนเมื่อกี้นะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณนายขอบคุณค่ะ
จ้ะ คนที่มองคนอื่นแต่ภายนอกทำอะไรก็ไม่มีวันได้ดีหรอก